หมามาวิ่งเล่นทุ่งนา มาฝึกหมานำอีกตัวหนึ่ง ไปเลย <laughs> อ้าว เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่ง มันเจ็บ หยุดก่อน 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 โอ้ย ยังไม่ได้ซื้อสายจูงเลยลูก มันจะหัดคอเธอ เดี๋ยวจะซื้อสายจูงอยู่นะ เดี๋ยว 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 ฝึกก่อน ไป เราต้องไป ยาว โอ้ เห็นบ่ หยุด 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 เห็นไหม เจ็บ เจ็บคอแล้ว นิ่ง นั่ง ต้องไปตามพี่ คือเขาบอกว่าให้ฝึกย่างตาม บ่แม่นให้เฮาย่างตามหมา โอ้ย วันที่ 1 เดี๋ยว เดี๋ยว มันหัดคอ มันหัดคอ เดี๋ยวพ่อด่า เธอต้องย่างตามฉัน บ่แม่นฉันย่างตามเธอ เข้าใจบ่ เธอต้องย่างตามพี่ เข้าใจบ่ลูก นั่น นั่น หยุด มันหักหลอดลมแล้วนี่ หวาน จะฝึกหมาตัวหนึ่งเลย ไป ต้องเดินตาม เดินตามพี่ ไป ดูวิว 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 เบิ่งหาง เริ่มจะเข้าใจ น่ะ ยังบ่ไป ง่าย ฝุ่น ถ้าบ่ฝึกดีๆ คือดีๆ นี่นิสัยเนี่ยสิเป็นแบบ อยากแล่นไปไสก็ไป บ่ได้สนใจว่าไผเป็นเจ้าของ อยากไปไสก็ไป มื้อหนึ่งก็ย้านรถชน ตอนนี้ก็ได้ขังแต่อยู่ในกรง ก็เลยต้องฝึกมันทุกมื้อ เนี่ย อันนี้วันแรกนะคะ สายจูงก็ยังบ่ซื้อ หัดคอ หัดคอ มันหัดคอเธอ เซา เซา ซื้อสายจูงเด้อ อย่าเพิ่งด่ามา ฮัก ฮักส่ำกัน อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป ตามก้น ต้องตามก้น พี่ถอยหลังเอง ยัง หยุด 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 นะ ผู้ใดผู้บ่าวถ่าเบิ่ง เดิน เดิน ห้ามเดินไปก่อน โอ้ย ไม่เอา เฮ้ย หมาดื้อ สิเอาไปให้คนกับคิดฮอดมัน ต้องฝึก ต้องเฮ็ดให้มันฮู้เรื่อง ฮู้จักความให้ได้ โกลเด้นบ่ได้ตาฮักทุกโต แต่โตนั้นก็โอเค โตผู้โอเค โตแม่ขี้ดื้อ ปานปอบ มา อย่าไป ฮัดคอ เดี๋ยวก็มีแฟนคลับด่าอีก <laughs> เบิ่งวิว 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 ทุ่งนา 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 โอ้ย ไม่เอา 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 เพิ่งเดิน